ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha YZF อาร์ สาม Sport Full Fairing ขนาด สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี ที่หลายคนสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องว่า อาร์ สาม ในปีนี้จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปโฉมดีไซน์ใหม่หรือไม่ สืบเนื่องจากว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ YZF อาร์ สิบห้า สองพันสิบเจ็ด ที่ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโฉมใหม่ทั้งคันและติดตั้ง Upside Down เข้าไป หลายคนที่ชื่นชอบ อาร์ สาม จึงตั้งคำถามขึ้นมาว่าแล้ว อาร์ สาม โฉมใหม่จะมีหรือไม่ในปีนี้ รวมถึง Upside Down จะมีให้หรือไม่ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่านับจากนี้ไปอีกอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปี YZF อาร์ สาม ถึงจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เหตุเพราะว่านะครับ อาร์ สาม ถึงตอนนี้มีอายุเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้น กว่าที่ Yamaha จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คงต้องใช้เวลาอย่างน้อยอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นในปีนี้นะครับ Yamaha YZF อาร์ สาม จะยังคงโฉมเดิมต่อไปอีกอย่างแน่นอน ใครหลายคนที่เป็นห่วงว่าจะมีการเปลี่ยนโฉมใหม่ไม่ต้องกลัวครับ ส่วน YZF อาร์ สาม คันนี้นะครับเป็นคันที่ตกแต่งชนะเลิศการประกวดวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา ในวันเปิดตัวของ YZF อาร์ สิบห้า ที่ ดี เอ็ม Quartier กรุงเทพมหานครครับ เห็นชัดเจนนะครับว่ารุ่นนี้ใช้ท่อคู่ของ YZF อาร์ วัน นำมาตัดต่อเติมแต่งได้อย่างงดงาม นับเป็นความลงตัวอย่างยิ่งนะครับของท่อเสียชุดนี้ และมีการออกแบบชุดคาวริ่งด้านท้ายติดตั้งกันสะบัดหน้าใหม่นะครับให้ความสวยงามเป็นอย่างมาก ด้านหน้าของตัวรถนั้นมีความโดดเด่นและสวยงาม ติดตั้งสะบัดที่บริเวณแผงคอด้านบนได้อย่างงดงาม นี่คือจุดเด่นของ อาร์ สาม คันนี้ที่หลายคนบอกว่ามันสมควรอย่างยิ่งที่ที่หนึ่งในการประกวดครั้งนั้น ดิสเบรกหน้าคู่นะครับออกแบบได้อย่างลงตัว โดยใช้คาลิปเปอร์เบรกหน้าของนิสซินข้างละสองลูกสูบ ส่วนคำถามยอดฮิตที่หลายคนสอบถามเข้ามาว่า อาร์ สาม จะมี Upside Down หรือไม่นะครับต้องบอกเลยว่ารุ่นใหม่จะมีการติดตั้ง Upside Down อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่อย่างไรเท่านั้นเอง คงต้องติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ